ในท่ามกลางสถานการณ์ความชั่วร้ายของธุรกิจขายตรงซ่อนเงื่อนแฝงแชร์ลูกโซ่ไว้อย่างเนียนๆอย่างดีไอคอนยังมีสิ่งดีๆให้เห็นคือการทำงานของตำรวจที่ฉับไวคึกคักผิดหูผิดตาไม่ทำตัวเป็นภาระของบรรดาเหยื่อคนละเรื่องเลยกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบดันลอยแพเหยื่อตีความกฎหมายเข้าข้างดิไอคอนหน้าตาเฉยไล่ให้ผู้บริโภคไปฟ้องกันเอาเองแล้วต่อมายังมีคลิปเสียงหลุดเรื่องการติดสินบนคนระดับผอ.ของสคบอีกต่างหากงานนี้สคบต้องกลับตัวกลับใจเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆมิฉะนั้นอาจต้องให้ตำรวจไปช่วยกวาดบ้านสคบไปเลยนางจิรพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เป็นอีกคนที่กาวาวในสถานการณ์นี้สั่งการฉับไวมีวิสัยทัศน์บูรณาการหน่วยงานต่างๆให้ทำงานไปทางเดียวกันอย่างการสั่งยกเครื่องการทำงานของสคบว่าต่อไปจะมานั่งรอดูตัวเลขงบดุลประจำปีอย่างเดียวไม่ได้สคบต้องทำงานเชิงรุกเข้าไปตรวจสอบความซับซ้อนของธุรกิจใหญ่ๆว่าซ่อนแชร์ลูกโซ่ไว้หรือไม่ขณะที่ตำรวจถือว่าสุดยอดพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผบตรสั่งกองบัญชาการสอบสวนกลางระดมพนักงานสอบสวนไว้รองรับแจ้งความวันละเจ็ดสิบนายทั้งยังสั่งการไปยังตำรวจท้องที่ทั่วประเทศให้รับแจ้งความเจ้าทุกข์ดิไอคอนได้ทันทีมีการส่งแนวทางการทำคดีไปให้พร้อมเพราะคดีนี้มีการประเมินว่าอาจมีผู้เสียหายมากมายนับแสนรายตำรวจต้องพร้อมจะเหนื่อยถือเป็นการเจิมผบตรคนใหม่อย่างบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรที่ต้องบอกว่าทำงานเข้าตาประชาชนไม่มาทำตัวเวอร์เที่ยวพล่ามรายวันในทางคดีเอาดีใส่ตัวแบบตำรวจสีเทาบางคนซึ่งตกสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วงานนี้ตำรวจโกยแต้มไปเต็มๆคดีมีความคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วมากไม่ทันไรบรรดาบอสของดิไอคอนก็ถูกกดดันจนต้องรีบมาแสดงตัวให้ปากคำตำรวจเป็นแถวตอนนี้ทางหนีทีไล่ของเหล่าดาราบอสทั้งหลายออกจะไปในทางเดียวกันยามร่ำรวยโกยเงินจนชีวิตเปลี่ยนยินดีให้ใครๆยกย่องว่าบอสเป็นผู้บริหารระดับสูงแต่พอจวนตัวตีนแหย่คุกพวกบอสก็บอกว่าตัวเองแค่รับจ้างทำของรีบลดเพดานตัวเองกันวุ่นวายคนในสังคมก็ยังสงสัยสุดท้ายแล้วดาราที่ร่ำรวยด้วยเลือดและน้ำตาของเหยื่อเหล่านั้นจะมีช่องโหว่ทางกฎหมายให้หนีรอดไปได้หรือไม่เมื่อเทียบเคียงกับคดีแชร์ลูกโซ่ก่อนหน้านี้อย่าง Forex ทรี ดี ซึ่งคดีดังกล่าวดาราระดับนางเอกอย่างพิกกี้สาวิกาชัยเดชและนักร้องระดับซุปตาอย่างใบเตยอาสยามถือเป็นตัวละครสำคัญจะเห็นว่าพิงกี้และใบเตยโดนข้อหาและต้องเดินคอตกไปนอนคุกแม้เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการแชร์ลูกโซ่ของ Forex ทรี ดี เพียงผิวเผินแค่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ประชาชนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ Forex ทรี ดี เท่ากับพิงกี้และใบเตยมีความผิดสำเร็จหากพิจารณาในมาตรฐานนี้แล้วก็บอสกันกันกันตถาวรบอสแซมยุรนันท์พระมนตรีบอสมีนพิชยาวัฒนามนตรีมีโอกาสสูงทีเดียวที่จะต้องประสบชะตากรรมเดียวกันกับพิงกี้และใบเตยทั้งนี้คำพูดคำประกาศโฆษณาคำรับรองหรือการกระทำด้วยประการใดๆของบอสซึ่งทำให้ชาวบ้านเข้าใจได้ว่าจะได้รับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อเป็นการตอบแทนจากการเข้าร่วมธุรกิจทั้งๆที่บรรดาบอสรู้อยู่แล้วว่าข้อความที่สื่อสารออกไปเป็นเท็จหรือเป็นไปไม่ได้โดยสภาพของความจริงหรือรู้ข้อเท็จจริงแต่กลับปกปิดความจริงเหล่านั้นไว้ถือว่าจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนยากที่จะดิ้นหลุดไปได้